We Home by Wanawat มองหาโอกาสทุกแห่ง เพื่อสร้างการเติบโตอย่างมั่นคง ให้กับทุกภาคส่วนของเรา
กว่า 30 ปี ที่กลุ่มบริษัท Wanawat โลดแล่นบนเส้นทางของธุรกิจในฐานะผู้จัดจำหน่ายสินค้าวัสดุก่อสร้างที่ใส่ใจด้านบริการให้แก่ลูกค้า จนเป็นหนึ่งในผู้นำทางธุรกิจที่ได้รับการยอมรับอย่างแพร่หลาย กลุ่มบริษัท Wanawat มีจุดเริ่มต้นอันทรงคุณค่า โดยเริ่มก่อตั้งและจดทะเบียนบริษัทขึ้นครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช 2529 ในนามว่าบริษัทสงขลา Wanawat จำกัด เริ่มต้นธุรกิจจากการจำหน่ายสินค้าฮาร์ดแวร์ สินค้าอุตสาหกรรม เหล็กและโลหะ รวมถึงเครื่องมือช่าง และผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรและประมง จากวันนั้นถึงวันนี้ เราได้พัฒนาอย่างไม่หยุดยั้ง เพื่อขยายธุรกิจให้สอดคล้องกับการเติบโตของตลาด เพิ่มพื้นที่บริการ ให้สามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้อย่างครบถ้วน
วิถีของ Wanawat นะครับ เราจะมีอยู่ 4 แนวทางนะครับ แนวทางแรกนะครับ ก็คือความซื่อสัตย์ ต่อตนเองนะครับ ครอบครัวและก็สังคมนะครับ แนวทางที่2นะครับ มีความมุ่งมั่นพัฒนานะครับ สู่ความเป็นเลิศนะครับ แนวทางที่3นะครับ เราจะทำงานเป็นทีมนะครับ แนวทางที่4นะครับ เราจะคิดในเชิงบวกนะครับ ทุกอย่างเป็นไปได้นะครับ เพื่อร่วมกันเป็นเถ้าแก่ของธุรกิจ
Wanawat Group ของเราดำเนินธุรกิจอยู่ใน 5 กลุ่มธุรกิจหลัก ได้แก่ กลุ่มธุรกิจคอมเมิร์ซ ซึ่งเป็นธุรกิจหลักของเรา มุ่งเน้นการจำหน่ายสินค้าและบริการที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มสินค้า วัสดุก่อสร้าง ฮาร์ดแวร์ เครื่องมือช่าง สีเคมีภัณฑ์ เหล็กและลวดเชื่อม เซรามิกสุขภัณฑ์ เฟอร์นิเจอร์และสินค้าตกแต่งบ้านและยังให้บริการศูนย์ซ่อมเครื่องมือช่าง บริการให้เช่าเครื่องมือช่าง แบบเหล็ก และนั่งร้าน และเพื่อคำนึงถึงสภาวะสิ่งแวดล้อม กลุ่มบริษัท Wanawat ยังให้บริการจำหน่ายและติดตั้งโซลาร์เซลล์อีกด้วย กลุ่มบริษัท Wanawat มีร้านค้าปลีกภายใต้แบรนด์ We Home by Wanawat พร้อมแนวคิดและสโลแกนที่ว่า We Home เพื่อนบ้านที่เข้าใจคุณ ปัจจุบันมีที่ตั้งอยู่ 4 สาขาในจังหวัดสงขลา ได้แก่ สาขาสงขลา Wanawat สาขา Wanawat วัสดุ สาขาวัฒนาโฮมเซ็นเตอร์ และสาขาคลองแงะ และเราก็มีแผนที่จะขยายในอนาคตอีกด้วย และเพื่อตอบสนองความต้องการของตลาด กลุ่มบริษัท Wanawat ได้ขยายช่องทางการจัดจำหน่าย ทั้งค้าปลีก ค้าส่ง โครงการ โรงงานออฟชอร์ ภาครัฐและราชการ และช่องทางออนไลน์ อีกทั้งเรายังมีเครือข่ายร้านค้ากว่า 200 ร้านค้าในภาคใต้ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายร้านค้าพันธมิตร ในนามพีรวัตรแฟมิลี่ ที่สำคัญเรายังเป็นตัวแทนจำหน่ายสินค้าชั้นนำระดับประเทศ เพื่อให้ลูกค้ามั่นใจถึงคุณภาพและมาตรฐานของเรา เช่น SCG Kobelco TOA โจตัน เบเยอร์ มากิต้า ซินซาโน คอตโต อเมริกันสแตนดาร์ด และอีกมากมายกว่า 2,000 แบรนด์ ธุรกิจคอนกรีตแอนด์โปรดักต์ธุรกิจการผลิตที่พร้อมผลิตคอนกรีตผสมเสร็จคุณภาพดีออกสู่ตลาด ภายใต้ตรา CPAC ที่อำเภอสะเดา และอำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลา นอกจากคอนกรีตผสมเสร็จ เรายังมีผลิตภัณฑ์คอนกรีตสำเร็จรูป เช่น รั้วคอนกรีต เสาคอนกรีต และท่อระบายน้ำคอนกรีต อีกทั้งเรายังมีการวางแผนที่จะขยายการผลิตผลิตภัณฑ์คอนกรีตคุณภาพสูงในราคาที่แข่งขันได้ ภายใต้แบรนด์ P Concrete ธุรกิจโลจิสติก เรามีการขนส่งสินค้าทั้งของกลุ่มบริษัท Wanawat และลูกค้าทั่วไป โดยให้บริการขนส่งสินค้าทางบกจากกรุงเทพมหานครไปยังจังหวัดสุราษฎร์ธานีและจังหวัดสงขลา ในนามบริษัทปิยวัฒน์ทรานสปอร์ตจำกัด ธุรกิจ Construction and Service เรามีบริษัทวัฒนา Quality House จำกัด เป็นบริษัทรับเหมาก่อสร้าง ตกแต่ง ติดตั้ง ซ่อมแซม ออกแบบบ้านที่สมบูรณ์แบบตรงความต้องการของลูกค้า ด้วยวิศวกรผู้มีประสบการณ์ในการสร้างบ้านที่มีคุณภาพและราคายุติธรรม ธุรกิจเวนเจอร์ นอกเหนือจากธุรกิจที่กลุ่มบริษัท Wanawat บริหารเอง กลุ่มบริษัท Wanawat ยังมองหาโอกาสใหม่ในการลงทุน เพื่อสร้างความก้าวหน้าให้กับบริษัทของเราอย่างมั่นคงอีกด้วย ปัจจุบัน Wanawat Group เรามีทีมงานกว่า 550 ชีวิต บริหารรถมากกว่า 120 คัน และมีร้านค้าพันธมิตรกว่า 200 รายทั่วภาคใต้ของประเทศไทย เพราะทั้งหมดนี้ขับเคลื่อนผ่านทีมผู้บริหารที่มีประสบการณ์และมืออาชีพรุ่นใหม่ที่พร้อมพัฒนา Wanawat Group ยังไม่หยุดยั้ง เพราะเราเชื่อในการสร้างโอกาสสู่ความสำเร็จทางธุรกิจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยรางวัลการันตีคุณภาพเรื่องการบริการและการขาย เราเชื่อมั่นในการค้นหาโอกาสทางธุรกิจ สร้างผู้นำใหม่จากองค์กรที่พร้อมจะก้าวข้าม ปรับเปลี่ยนและขยายความเป็นไปได้ทางธุรกิจ ให้ Wanawat Group เจริญเติบโตและมั่นคง พร้อมกับการใส่ใจสังคมไปด้วยกัน